ไม่กลับหรอคะพี่หมอน
ยังไม่กลับอีกอย่างหรือจะมีคนปากยื่นปากยาวมาว่าได้ว่ามาสายแต่กลับก่อน
โหไม่มีใครเขาว่าพี่หมอนหรอกนะคะเขาก็แค่พูดตามที่เห็นนะคะ
ปากเก่งขึ้นทุกวันนี้ยะ
พี่หมอนครับเห็นแฟ้มงาน port เก่าที่อยู่บนโต๊ะเมื่อเช้าไหมครับ
งานเก่าไม่เห็นเลยนะคะที่วางอยู่ทั้งหมดนี่คืองานใหม่ค่ะ
เอาแล้วแล้วมันหายไปไหนอะพี่
อยู่ในตู้ค่ะเรียงตามอักษรไว้แล้ว
รู้ได้ไงฮะ
ใช่หล่อนรู้ได้ยังไงฮะ
ก็ฉันทำงานกับมือแล้วก็สมองไงคะ ไม่ได้ใช้แต่ปาก
ตายแล้วคุณตายดูสิคะดูสิคะดูสิคะมันเห็นหัวไหมเนี่ย
โอ้ยพี่หมอนคะเสียงดังมากๆเลยค่ะดราม่าไปไหนคะเนี่ย อ้าวนี่ก็อีกคนยังจะยืนอยู่อีกไปหาสิอยู่ตรงนี้จะเจอหรอก
อืมเป็นเลขาไม่ได้เป็นแม่ฉัน
ถ้าฉันมีลูกแบบคุณอะนะฉันเอาขี้เถ้ายัดปากไปตั้งนานแล้ว
ยอกย้อนตลอดเลยเนี่ยฮะ
คุณก็เถียงคำไม่ตกฟากอะ
เดี๋ยวก็หักเงินเดือนซะหรอก
คุณจะหักก็หักไปเลย
คุณตายคะคุณเมย์คุณ
เดี๋ยวไม่ได้คุณตาหรือไง
แล้วไงอะไม่กลัว
ตาย คุณตายคะคุณเมย์ค่ะ
ฮะ ไม่กลัวเหรอฮะ
ไม่กลัวใหญ่กว่า
คุณตาย คุณตายคะพี่เมย์
พี่หมอนคะเขากำลังทะเลาะกันอยู่จะพูดแทรกทำไม
แหม เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเชียวนะคะ ยิ่งนานวันเนี่ยยิ่งจะดูสนิทสนมกันมากเหลือเกินนะคะ
เมย์มาทำไมไม่บอกผมนะครับ
ถ้าเมย์บอกก็คงจะไม่ได้เห็นความสนิทสนมของคุณกับเรนนี่สิคะ ไงจ๊ะ ได้ข่าวว่าเธอเนี่ยมาเป็นเลขาคนใหม่ของไตรอีกคนเหรอจ๊ะ
ค่ะ คุณตาเขาเห็นว่าเหมาะสมนะคะ
เหรอจ๊ะ เก่งจังเลยนะเนี่ยทำงานได้ทั้งหลายอย่าง กลางวันเป็นเลขา ส่วนกลางคืนเนี่ยเป็นนักร้องคาเฟ่ แล้วเป็นไงจ๊ะ รายได้ดีไหม ได้ข่าวว่ามีพวกเสียเสียป่าป๋าเนี่ยมาใช้บริการเยอะนะ
เมย์ครับ ไปคุยกันที่อื่นดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวสิคะ เมย์กำลังคุยกับไมเรนี่อยู่นะคะ
เออผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับ
คืนคืนนึงเนี่ยได้เงินเยอะไหมจ๊ะ
เยอะค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาชอบของจริง ไม่พอกไม่งัดและก็ไม่ยัด
ที่จริงแล้วเนี่ยฉันว่าเรนนี่เองเนี่ยก็ควรจะทำบ้างนะจ๊ะ จะได้ดูเหมือนคนขึ้นมาบ้าง
ขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำแต่ฉันว่าคุณไปจำไหมคะว่าของที่คุณฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะหมดอายุเมื่อไหร่
นี่เธอ
นี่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 
นี่
นี่พอครับพอครับหยุด
คุณไตรคุณค่ะ
หยุด หยุด
ริสามาชวนไปทานข้าวนะคะ พอดีว่ามีเรื่องจะถามเกี่ยวกับโฆษณาที่เพิ่งถ่ายไปนะคะ พอจะมีเวลาสักหน่อยไหมคะริสาอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะ ก่อนที่จะเริ่มประชุมสรุปงานพรุ่งนี้นะคะ
คุณ ลิสาครับ
ค่ะ
อ่า
อุ๊ย sorry นะคะ นี่กำลังประชุมหรือว่า cast งานกันอยู่เหรอคะ เออ แล้วนี่ใครอะคะ
นี่ คุณเมมารยาทครับ
สวัสดีค่ะคุณเมย์
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นดาราหรือเปล่าคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าลิสาอยู่เมืองนอกมานานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยรู้จักนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นดาราค่ะ
ไปทานข้าวกันนะคะ ลิสาคงต้องรบกวนคุณอีกเยอะเลยอะค่ะ แล้วพรุ่งนี้ค่ะจะเป็นประชุมสรุปงานครั้งแรกของลิสาด้วย ตื่นเต้นน่าดูเลยค่ะ ไปทานข้าวกันนะคะ ไปค่ะไปค่ะ
ได้ครับ
เออ ไปก่อนนะคะ เชิญประชุมกันต่อได้เลยค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบาย
เอ่อ